สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็อยากมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามนะคะ แล้วก็คอยสนับสนุนเพชรที่จะทำแบบว่า YouTube เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายเรื่องการกู้บ้านในอเมริกานะคะ ตอนแรกเพชรอยากจะทำตั้งแต่มี subscriber ประมาณ หนึ่งร้อย คน แต่ก็แบบโอเคนู่นนี่นี่นั่นไม่ได้ทำสักที จนมาถึงวันนี้ วันนี้เพชรมี subscriber หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนแล้วค่ะ คราวนี้หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่ากำลังทำวิดีโออยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจจะอายเนาะแบบเฮ้ยไม่อยากให้ใครเห็นหน้าอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าเรามีความคิดที่แบบโอเคอยากจะเป็น youtuber หรือว่าอยากจะแบบถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ใน YouTube ใช่ไหมคะทำเลยค่ะ แล้วพอแบบเรายิ่งทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะดีขึ้นมาเองถึงแม้มันจะไม่ได้ดีแบบว่าในระดับแบบนักพูดหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่เราดีขึ้นในระดับของเราแน่นอน ลองดูวิดีโออันเก่าของเพชรอันแรกสุดนะคะเลยที่ไม่ไม่ดูรายได้จาก ดับเบิลยู ทู อันนั้นคือแบบว่าด้วยความที่ว่าเพชรแบบ กังวลมากใช่ไหมคะเพชรก็แต่งหน้าแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่พอม้วนผมติดขนตาแต่งตัวอะไรแบบวุ่นวายไปหมดเลย ลองมาดูตัวเองแล้วแบบตลกมาก แบบเราอยากทำวิดีโอตัดต่อไม่เป็นใช่ไหมคะ ตอนนี้เพชรมีทีมงานค่ะ ก็คือน้องเจเนี่ยพยายามช่วยเพชรแบบตัดต่อทุกวิดีโอเลยตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยเกือบปีแล้ว ซึ่งน้องเจช่วยแบบเยอะมาก เพราะบางทีเพชรถ่าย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 แล้วน้องเจก็จะมานั่งแบบเรียงอะไรเงี้ยค่ะวิดีโอให้ใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ใส่พวกแบบคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณภาพมาก แล้วก็น้องเจก็เป็น professional แล้วก็น้องเจสามารถแบบลองคุยกับน้องเจเอาก็แล้วกันว่าโอเคต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออย่างทุกวันนี้ใช่ไหมคะ เราอาจจะมีงานประจำแต่ว่าเราอยากจะทำ YouTube ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ว่าง ซึ่งเพชรไม่แนะนำว่าแบบหนึ่งถ่ายเองไม่พอต้องมาเรียนตัดต่ออีก แล้วมานั่งตัดต่อเอง คราวนี้มันแบบหมดเวลาแล้ว แล้วก็ทำงานไม่เสร็จสักที ซึ่งเราควรที่จะโยนงานเนี่ยให้กับคนที่แบบเขาเป็น professional จริงๆ ที่เขาสามารถทำให้เราได้แบบทันทีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็นอกจากขอบคุณแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เพชรพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับการขายบ้านอีกนะคะ ก็สามารถส่งข้อความมาคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาหรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วที่เพชรเข้ามาทำงานด้านนี้ใช่ไหมคะ ด้านการขายสินเชื่อเนี่ยหนึ่งตอนแรกเราก็แบบไม่ได้คิดว่าแบบมันจะมี impact ขนาดนี้ ซึ่งแบบพอเราขายให้คนหนึ่งปุ๊บพอคนเขาได้เข้าไปอยู่ในบ้านปุ๊บเหมือนเพชรได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยให้แบบครอบครัวเขาเติบโต แล้วก็ดูพัฒนาการดูความเจริญเติบโตอะไรเงี้ยค่ะของครอบครัวนั้นๆ อย่างปีแรกใช่ไหมซื้อบ้านกับเพชรยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ ปีที่สองเข้ามาเริ่มแบบมีลูกกันแล้ว เริ่มอะไรแล้ว แล้วบางทีมันเริ่มจะแบบอยากจะซื้อบ้านหลังถัดไปเพื่อปล่อย คือแบบมันหลายสิ่งหลายอย่างมากมายมัน emotional มันที่เพชรจะพูดทั้งหมดเกี่ยวกับตรงเนี้ยก็คือ ถ้ามีอะไรให้ช่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกู้บ้านเรื่องการแบบให้แนะนำเอเจนต์ให้หน่อยหรืออะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปกับธนาคารเพชรแต่ว่าถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถส่งข้อความมาได้เลย ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมหรือว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ซื้อตอนนี้แค่อยากรู้เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่สามารถมีใครบอกได้อะไรเงี้ย สามารถถามเพชรได้ตลอดเลย ไม่ต้องเกรงใจเลย แล้วเพชรรู้สึกว่าภูมิใจมากที่แบบทุกคนหลาย ๆ คนเชื่อใจที่จะกู้บ้านกับเพชรแล้วก็ให้เพชรได้ช่วยเหลือ แล้วก็แบบให้เพชรได้ตอบคำถาม ขอบคุณอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แล้วก็พยายามจะช่วยเหลือคนไทยหลาย ๆ คนในอเมริกาให้สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ ซึ่งเราจะได้แบบความภูมิใจเนาะแล้วขอบคุณทุกคน มากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ